ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่าวยาวก็มาเห็นเฮือนซานหลังหนึ่งเนาะที่ ค่อนข้างที่ว่า คอกไก่ ลื่นคอกไก่หนึ่งเนาะพี่น้องก็ถึงมาบ่ถึงมาใหญ่เนาะนี่หลังพันพื้นปอกปอกอยู่ผู้เฒ่า บ่าวยาวก็เลยอ่า จะผ้าห่มผ้าแพรมาให้เราเนาะ แล้วก็เบิ่งเฮือนซานเราก็จักเราอยู่กับไผเนาะพี่น้อง ไปสอบถามเบิ่งเราเบิ่ง จ้ะมันก็ค่อนข้างสิค่ำแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ นะเฮือนซานเราพี่น้องเอ้ย น้อยน้อยดีพี่น้องเอ้ย อืม คือสิมีหยังเนาะอยู่ข้างในนี่ <laughs> มีผ้าห่มผ้าแพรอยู่บ่เนาะ สบายดีมิโต้
เจ้า
มิโต้อยู่กับไผเนาะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ผัวก็ตายลูกก็ตาย
ผัวก็ตายโอ
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
้ โอ้มิโต้อยู่อาศัยอยู่นำไผนี่
อยู่นั่นนี่ละอยู่ลูกลูกหลานนี่นี่ลูกในบ้านนี่
อื
เพื่อนเขา
ม โดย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 มิตู้พันพื้นบ่นี่
เออเจ้า
สินึ่งข้าวบ่ อืม
มีเขากินเออ
บ่มีข้าวกินอีก โอ้โดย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 
เฮ็ดบ่ได้ไปบ่ได้ใส่
อ๋อ
แต่เก่าคอยเฮ็ดทวนให้อันนี้ไปบ่ได้
โดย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  โอ้ยเนาะ
จบลูกเออ
โดยโดย
ทุกอย่าง
พันพื้นนี่เป็นนึ่งข้าวบ่หรือว่าจั่งใด
พิงนี่นึงเข้า
โอ้เทิงเรือนเจ้าเราจะเห็นมันมีหยังข้างในน่ะ
ก็ให้อันนี้ ลูก ไผ่นี่
มีมีหยังอยู่ในเรือนน่ะมีผ้าห่มผ้าแพรอยู่บ่
เออไม่วันนี้นะลูกเอ้ยผ้ม
โอ โดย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  โอ้นี่บ่เรือนเจ้าท่านนี่
จับ
อืม
ลูกหลานแน่หลานหลานในบ้านนี่
โดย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  อ่าเนาะ โดยโดยอ่ะมันบ่ต้องขึ้นก็ได้ค่ะเนาะ เราอยากเบิ่งซื่อๆอืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ทุก
อืม
ทุกลูกก็บ่ได้
เห็นน่ะพี่น้องเรือนเราก็
หมอก็ตาย
โอ้หนึ่งเทิงเรือนบ่แม่เข้านะ
จับหนึ่งนี่แล้ว
โอ
พอ้หนึ่งนี่หนึ่งใช่ใช่
โดย โดยโดยสบายดีพ่อ โดยโดยโดย ไปไปพันพื้น <laughs> ไปนั่งพันพื้น
อุ่นไหมป้าล่ะ
เออโดยโดยโดย
มัน จนปัญญาใช่ไหม
โดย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 อันนี้เฮือนเราบ่นี่นะ
เพื่อนเราแหละอยู่กับคอยนี่แหละ
อืมเจ้าก็นอนนี่
เพื่อนคนนี้
โอ้ ลานบ่เจ้าน่ะ
เออเป็น
โอ
เรานี่ชิว่านี่นึงก็
้
บ่มีเอ่ยบ่มีน้อง
อืมเจ้าลูกหลานบ่
เออเออ เชื่อชายชื่อแบบว่าเฮือนหลังเออเฮือนหลังแม่มั้นอยู่ในเฮือนคอยนี้
เสื้อชาย โอ อ๋อโดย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 
บ่แม่นว่าอย่างมันก็บ่มีทางไปเลยมาอยู่
โอ้อ่ะโดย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 
อืม
เนี่ยเนาะ <laughs> พื้นปอกปอกอยู่
ช่วยมันก็ช่วย
<laughs> ยามใดสิขาดนี่แม่ อ้าวแม่เอา
จากแล้วเออลูกอ่ะ
ผ้าห่ม ผ้าห่มกับขนมเด้อ
เออลูกอ่ะ
โดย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 
ช่วยช่วยก็คือว่าอะไรก็
จ้าถูก
โดยโดย
ตัวเองก็บ่กุมใช่ป่ะ
จะดีไม่แห้ง
อืมโดยโดยโดย
แล้วมา
แม่ตู้น่ะซื้อหยังได้แม่ตู้
เจ้า
แม่ตู้ซื้อหยังเนาะ
ไม่เชื่ออย่างลูกโอ้
ได้ปั่นกัน
บ่แม่ตู้ซื้อแม่ตู้ซื้อหยัง
บ่ไม่ นวล
นวลอายุจักปีแล้ว
เออ เออ
อายุจักปีแล้วแม่
โอ้ยบ่จักแล้วนั่นเขาไม่ได้จด้
โอ
ไม่ได้จดแต่หน่อยแต่ยัง
อันนี้ โอ้ โดยอันนี้น่ะบ้านหยังแม่นี่อะ
บ้านชมเปย
บ้านสมเปื่อย
อืม
โอ้ มาอยู่นี่จักปีแล้วแม่
หกแล้ว
ห้องแหละ
หกแล้วลูก
อันเฮือนน้อยๆนี่นะ ฮอดปีแล้วบ่
โอ้ได้ครับสี่ห้าปีพอแล้ว
โอ้
อยู่เรื่อยๆไปคือเดี๋ยวนี้
เรา บ่แม่นยังตามลำพังใจเรา
อ๋อ
ลำพังใจแล้วบ่มัก
โอ้
อันนี้มันอยู่ตามลำพังใจมันจะนอนนอนนะมันคนบ่มักเล็กน้อย
พ่อแม่ก็ตายหมด
โอ้ลูกได้ลูกไปใช้ลูกเต้านะ
มันก็
ลูกบ่มีผัวบ่มี
ไม่
บ่มีแต่แต่แต่กี้คือบ่
เออ
อืม
อ๋อ
เป็นเอาผัวก็เอาตะกี้เป็นแม่ก็ได้เลยปะ
เป็นไม่ก็ได้
เป็น
กัน
อ๋อโดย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 
ผัวก็ตาย
พวกกระต่าย โอ้ให้หน้าตะกร้าแม่ตู้มีอยู่บ่
เจ้า
บ่มี
บ่มีหยังเลย
บ่มี
บ่มีหยังแล้ว
บ่มี
คำว่ายังไงบ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
อือ
มีแต่
อยู่น้ำควายจะว่าอยู่น้ำลานนี่แหละ
อ๋อ
อยู่นี่
โดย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 
มันก็ไม่ได้เข้าทวน
เดี๋ยวนี้แหละ
มันก็เมียก็ตายพ่อก็ตาย
เอา
มันช่วยไฟ
เมียก็ไม่ได้ตาย ปีนี้
ช่วยไฟช่วยไฟกับอะไรคือเดี๋ยวนี้มาแต่
โอ้ต่างคนต่างบ่มีอีก
หนึ่ง
เออ
โดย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 
นี่ลูกก็
เขาก็ ช่องคนลูก ลูกน้อยเรื่องลูกน้อย
อื
ไปหาเงินหาคำทางไหนก็บ่ได้นี่
ม โดยโดยโดย
ผู้หนึ่งอยู่นำไม่เท่า
อืม
เมียก็ตายพ่อมันก็ตายแม่มันก็ตาย
อาศัยอยู่กับลูกว่าเจ้าน่ะ
เอออยู่กับลูกนี่
โอ
ลูก้งามพนม
น้องผู้นึงน้องชายแต่บ่ได้เอาลูกเอาเมีย
โดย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  เอ้ยน้องไม่ตู้ไปใช้เบิดแล้ว
เจ้า
เอ้ยน้องอะ
ไม่
บ่มีอันเพิ่น
ไม่จ้าเนี่ย
เพิ่นเสียบ่แม่หรือว่าจังไดคือว่าบ่เคยมี
ตายหมดย้อนเห็ด
ตายเบิดแล้วอื
ย้อนเห็ดบองนั้นแม่คอย
ม
อ่างแม่ในหลังนี่ปบ ขอบคุณ
โดยโดยโดยมีพี่น้องจักคนเจ้าน่ะ
ชิ้นแผลหมดเปื่อยหมด
พี่น้องเจ้ามีจักคนพี่น้องอะ
บ่มีนะเรียวคอยนี่นี่
โอ้
ลานนี่
โดยโดยโดย
พี่ก็มีน้องนะ เรา
เอาไว้คอยเอ้ย
อ๋อ โดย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 
เฮ็ดไหนมันก็เฮ็ดบ่ได้
กินนมบ่น้องล่ะ
นะ
กินนมบ่ กินบ่นม
นี่ก็ลูกแม่ตาย
อ๋อ โดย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 
ผู้หนึ่งหน่อยหันแม่เท้ามันเหลืองให้ เบิ่งให้
อืม
ตายในเฮือนเนี่ยเขาหมางเลยเฮือน
โดยโดยโดย
หาเงินช่วยผู้ไม่พรามอยู่ในบ้านโมผู้ชาข้าว
เจ้าเจ้า
ค่าไฟค่า ลูกเต้า
มีตู้จำได้บ่อายุจักคนจักปีแล้ว
จักแล้วลูกเออ ไม่ได้จด
อายุไป
อายุผู้ตู้มีตู้นี่
โอ้ยได้แล้ว หกสิบเจ็ดสิบแล้ว
อ๋อ
อืม ได้แล้วทำนั้นลูกเออ
โอ้โดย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 
เขาไม่ได้จดแต่กี่หัน
โดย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 
อยากกินข้าว
อยากเฮ็ดเทือนให้มันนี่ก็ จนปัญญาคือกันบ่มีเงินคำ
โอ้
เลี้ยง ท้องตัวเองนี่ก็ยังบ่ได้ถือว่า
โอ้โดยโดยโดย
บอกว่าสิเฮ็ดเทือนไหมอันนี้ก็มาแต่รับจ้างเขาแล้วนี่ก็
บกม เลเลละลา
อ๋อ
ไปเฮ็ดเทือนเฮ็ดชานนำเขา พอได้ลูก กินขนมขนม ใส่ข้าปืนข้าไผ่นำบาทน้ำเมืองนี่แหละ
โดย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  อ่ะเฮามาสัมภาษณ์อันเฮาสัมภาษณ์เจ้านั่นก็ได้เอานั่งนี่ก็ได้อันนั้นลูกเจ้าบ่น่ะ
ลูกก็เลย
โอ้ โดยโดยโดยอ่ะมานะมานั่งใกล้ๆแม่ตู้ก็ได้
สองคน
เออ
โดยโดยโดย
อย่าอย่าชอบเอาอย่า
เสื้อสายได้แรงเจ้านั่นนี่ไหน
ชื่อค่อย
กับกับกับเรานี่
ค่อยนี่ชื่อเวียงค่อยนี่
ชื่อเวียงบ่อันกับแม่ตู้เนี่ยเจ้าอันเป็นหยังกับเรา
เออเออจ้าจ้า
มันเอิญคอยเอ้ยมันเป็นน้อง
มันนี่เชื่อชายแม่มันตะกี้เห็นมัน ลงแต่เฮือนคอยนี้
โอ้บ่แม่นหลานเนาะในนามน้องบ่เจ้าน่ะ
เอา
เออ
อ๋อ
น้องคอยเป็นเอ้ย
อ๋อน้องเนาะ
เออห้องน้องแหละคอยห้องเอื้อย้
โอ อันนี้เล็กน้อยกำพร้าบ่
กับพา
เออ
กำพร้าแม่บ่นี่
แหละ
มันมันตาย
แม่
เราก็ได้
ตายแล้ว
สอง
อ๋อจักปีแล้วอันเมียเจ้าเสียน่ะ
สามเดือน
ก็สองปีนี่เลย
โอ
ส้องปีนี่แหละ
โดยโดยโดย
ผู้มือผู้นี่
จ้าจ้าจ้า
ผู้อ้ายผู้นี่ผู้อะไร
แต่ได้แงวแงวอยู่
โอ้
ผู้น้อยน้องผู้นี้ก็
อะ น้องอยากกินขนมบ่น้องล่ะแกะขนมให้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 น้องดูอ่ะ
อย่างน้อยเขาก็แกะปั้นกันนี่แหละ
โดยโดยโดย
คือว่า กล้วยคำใหม่ไม่คำกล้วยนั่นแหละ
โดยโดยโดย แกะได้บ่น้องล่ะแกะดู
มันมันได้
แกะให้กินดู
ปั้นให้ ลานนี่ลานใบก็ปั้นให้มันนี่ช่องผลช่องปั้นกันนี่แหละ
อืมจักคนลูกเจ้าน่ะพ่อ
ท้อง
อืม
สองคน
อืม
จักปีแล้วเมียเจ้าเสียน่ะ
ผู้ชาย เนี่ย
ฮะก็ช่องปีนี่แหละ
โอ้
สามคนผู้หนึ่งให้แม่เฒ่าเลี้ยงก็เลี้ยงบ่บ่บ่ได้เลย
อันนั้นน้อยอันนั้นน้อย
บ่กุ้มเนาะ เพิ่นเป็นหยังสาเหตุที่เสียนะ
ได้ลูกเนี่ยอยู่กำนี่แหละ
ไอ้แต่อยู่กำเลยหนักหัวเลย หันใจพืด
กำ และย้อนมันเลือดออกลาย
วินหัว
โอ้
เลือด
จ้าจ้า
ออกหลายสิ
โดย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 
เลือดออกลายแล้วก็ปั๊บ
ก็มีข้าวกินให้กับว่าลูกเอ้ย
เอาบ่ทันมีแต่วอย
แม่บ่ได้มีข้าวกินบ่
วอยวอย
อืม
เอ้า
ก็มีลูกเอ้ย
วอยไปเลยแล้วเอาว่า
โดยโดย อ่า
มีหัดเงิน
บ่แม่เอาเอาข้าวมาใช้กินน่ะเราเอาข้าวมา
เออ
ขอนี่ละ
หานี่แหละคอยกินน้ำคอยนี่แหละ
เจ้าน่ะมีหลายอยู่บ่ข้าวน่ะ
ขอทาน โอ้โห
พอจุจอดนี่แหละ <laughs> พอจุจอดนี่มีนาอยู่หักนาค่อยเฮ็ดบ่ได้คือว่าแล้ว
อ๋อ พาลูกอีก
อืมเอาลูก้นี่เฮ็ดบ่ได้อ้ายเอ้ยน้อง
โอ
มาแต่อื่นเพิ่นมาเฮ็ดให้นี่
อืมไผสิหาเอาพื้นมาให้เรานี่
เอาเฮ็ด เออพื้นนี่พื้นจับในนี่แล้วนี่สบับ
ไม่เขานี่
นี่
ไม่
โอ
บัดพก้นี่แล้วก็
ประเด็นเขานี่
ยามใดสิขาดอันพันปอกๆอยู่นี่
<laughs> มันคอยฟันเนี่ยมัน
ขาด ขาดแล้ว
นี่เด้อปืนพอได้ดังอยู่หรอกกับปืน
แล้ว ได้แล้วเนี่ย
โอ
นี่มัน้ นะ
จะกินข้าวนี่ลูกเออ
โอ้ ยเนาะ มีอยู่บ่ข้าวกินมื้อแลงนี่กะ
มี
แม่
มีอยู่หรอก
เนาะ
ยามนี่พอได้กินค่อยนี่จะมา
ข้าวเย็น
กินน้ำกันกับค่อยนี่แหละเวลามัน
อ๋อ
ขาดเคินก็ห้ามไปเอาน้ำค่อยนี่เรื่องตัวนี้
อืมๆๆอายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
นี่อุ้ยได้สี่สิบปุ่นแล้ว
โอ้โดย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  มาเบิ่งแยงกันไปเนาะเฮ็ดจั่งใด
อืม
แต่ว่าสรุปแล้วเจ้าก็กับเรานี่เป็นเนาะเป็นเอื้อยเป็นน้องกันเนาะ
เออเอ้ย
อืม
โอ้เรานึกว่าหลาน
น้องกัน บ่ได้
<laughs> โดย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 
ก็บ่มีทางไป
ปะได้ได้
น้ำในเด้ไผสิตักมาให้เรานี่
น้ำก็น้ำใดนี่แหละ
ตักน้ำก๊อกเขา
อื
นี่ใดนี่คือเดี๋ยวนี้ได้หาเงินก็
ม
หาช่วยไผ่ช่วย บ้านเมืองเลยจะว่ามีงานมีดองมีเจ็บไข้ได้พญาเจ้าช่วย
ไปบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ได้ ไปเฮ็ดตรง
โดย
ใส่ค่าผืนค่าไผ่นี่พวก
นี้ในบ้านนี่
โอ
มือนี่
้
แทเขา
โดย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 
นี่ก็หักมาแต่ เฮ็ดเวียกในบ้านนี่เฮ็ดรับจ้างเฮ็ดเหือนเฮ็ดชานก็
มาแต่ไส อ่า แต่ผู้นี้เอ๊ะอยู่ผู้เดียวดิเนาะ อืมนี่
เออก็ใส่มันเนี่ยบ่แย่ง
โดยโดย
เอาเอา
อยู่
โดย
เอ้ย
เผาเฮือนเขา
เจ้าอยู่เฮือนนี่เด้อ
โดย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 
ลานนี่เฮาสิไปเฮ็ดเวียกก่อน ไปอ่าเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเจ้า
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวตกขี้ดินแล้วบัดนี้
ปัดอ้าปัด
โล
ปัดอ้า
<sighs>
บ้าบ้าได้แล้วบ้าบ้าบ้า
ปัด
เอาไป
กำพร้าเนาะ
อืม
เด็กน้อยกำพร้าแม่
การไอ้คือ
อืม
โดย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 
พอจะไปใช้ไปบ่ได้
อืมกินข้าวกินน้ำกับหยังแม่แต่ละมื้อนะ
กลางคืน เจ้ากินไม่กินกันยังกินผักเนี่ย
หาผักคาหญ้าเลยมาเขือมาแข้งกินไป
อื มไผหากินอีกมื้อนี้เจ้าบ่
น้องนี่แหละลูกหลานนี่
น้องนี่นะบ่
น้องนี่
แหละเขา
เขาให้บางเถื่อเอ้ยน้องแค่นี้หมด
ลานในเฮือนนี่
ในบ้านนะเนาะยืนย่อนี่เพราะว่าหรือว่าจนที่สุดบ่นี่ ในบ้านนี่เราบ่จนที่สุด
เอออยากเว้าอยู่ไหนผู้อื่นจนคือกันนะจนยังมีลูกมีเต้า
หากบ่ซ้ำเราเนาะ อื
เห็นเดือนนั้นก็เบาก็มาช่วยช่วยกันมันมีลูกมีผัวมี
ม
เพื่อนชานคือกันแต่ว่าจนแต่ว่าแท้จริงนี่จนนี่มันจนอีหลีแหละถ้าว่าค่อยแบบใจโหดใจเหี้ยมค่อยปะนี่
โอ้ อ๋อ
บ่มีบ่อยู่อีหลี
โดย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 
คันค่อยว่าอ้าวเจ้านี่ช้าแต่ค่อยนี่
<laughs>
แล้วเด้
มีแต่
บ่มีนี่แหละ
อือๆๆๆอ๋อ
น้ำตาไหลแล้ว
นี่คือค่อยบ่ได้ปะ
หัวม่วนแต่ไปตัวหัวเนาะ <laughs> แซ่บบ่เกี่ยวข้าวหมากอะ
แทบเลย
แซ่บ
เที่ยวบ่ได้ไปคอน้ำลูกน้ำลานเขามาให้นี่
โอ้
และ
วานนี่เอิญลานอยู่เฮือนนั่น
คือทมทิมจ้ะมาแซ่บ
โอ
ลานเอ้ยค่อย
้แบบพอชุบยากันนะจูดแล้วก็
ค่อยไปบ่ได้ จะพวกเขานี่มันมาให้ผู้เคี้ยว
<laughs> โดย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 
เขาไม่ได้เคี้ยวนี่ก็
เฮ็ดได้การถูก
บ่ม่วน
แบ่งปัน
อ๋อซื้อบ่แม่
ไม่ชื่อจะมาหาปูนชื่อ
อ๋อ
เขาชื่อหรอกไปขอน้ำเขาเขามาให้
โดยโดยโดย บัดเอานางเอาซีนเอาไข่มากินบัดเขียวบ่ดีเด้อน่ะ
อืม
บัดอันหย่ำหย่ำแกนกูนหย่ำได้ <laughs> โอ้โดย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 อ้าววันนี้ครับบ่กวนแม่เด้อกันนะ
เจ้า
เอาเอาเงินเอา เอาเงินให้ไปซื้อกินเด้อแม่เด้อ เจ้าอยากหยังซื้อกินเด้อนะแซ่บๆอาหารเจ้าล่ะอ่าโดยโดยโดย
เออลูกเออเออจ้าถูก
อ่าฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่เจ้าของเงินเพิ่นซื้อแม่ก็ใส่เด้อ
เจ้า
โดยโดยโดย โดย
จะกินข้าวนี้ลูกเออ
อืมแม่อวยพรให้เพิ่นเป็นบ่แม่ อวยพรให้เพิ่นอ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแหน่
โอ้ยพร้อมอยู่ดีมีแห้งไปที่โอ้ยพร้อมอยู่ดี
เออเออพอ สาธุลูกเอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยโดย
ให้ มันยืน
มันบ่เป็น
ร้อยเอ็ดพันประชาเขา
แต่ว่าอยู่ดีแห้งก็ตักละ
สาธุ
โดยโดยโดย
ตากับมันบ่
<laughs>
บ่อยากเห็นหุ่งปานใดหูก็บ่อยากแจ้งปานใด
เออ โดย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 
ตานี่อยากมัวมัวมัวไป
เออ
ผู้น้อยนี่จูงบนนั้นเห็นลูกนางเลยนางน้อยหั่น
ผู้น้อยจูงบ่ เออ
นางเอ้ยลูกคอยลุกบ่ได้มันโจม
โดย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 
ตักน้ำลานนี่เอาตักให้ค่อยหน่อยกระตุกหนึงครับเอากระตุก
มันหิวแก
ตักให้นะ
โดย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 
ไปใส่เฮือนเนี่ย
มา
อ่าโอเคเฮาบ่กวนนะแม่ตู้เด้อเดี๋ยวเฮาอ่าเดี๋ยวเฮาบ่ขอตัวกลับก่อนเด้อนะอาจจะสบายดีเด้อจ้าจ้าสบายดี
เจ้า เจ้าลูกจ้าถูกลูกเออ
สบายดีได้เด้อสบายดีโดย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 
เออสบายดีสบายดีอ้าวเป็นแยงเฮ็ดจังได
โดยโดยโดยเบิ่งกันเนาะจังได
นี่ อืม
เนี่ยพี่น้องเพิ่นซ่านเนาะก็
ได้ไอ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 ้
เกือบกับบ่มีใส่บ่นี่
เออมันนั่นน่ะเกิดมัน
อืม นี่แหละพี่น้อง อ่าจน จนที่สุดในหมู่บ้านเนาะ โดยโดยโดย อ่า
ฝนตกเลย ฝนตกที
บ่ยาวสิย่างรอบๆเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือจักเรือนเราสิแตะแซะลงมื้อใดเนาะ สิล้มลงมื้อใดบ่ยาวก็บ่รู้ <laughs> โอ้ยอันนั้นก็เป็นน้องเลาอาศัยน้อง อยู่นำน้องเนาะพี่น้อง น้องก็มี <laughs> เมียตายปะเลี้ยงลูกกำพร้าเนาะ ถ้าอยากช่วยเหลือเลาก็ได้เนาะพี่น้องช่วยเหลือเลาอ่า จั่งใดก็ได้พี่น้องคือแบบเลาทุกข์ที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็นั่งพันพื้นน่ะปักปักอยู่เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเรือนชานเราก็
บ่มีเวลาย่าง
เออ ถ้าเราย่างเรานั่งกันเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือวันนี้ก็ได้เอาเอาผ้า แล้วก็เอาเงินละห้าสิบพันแล้วก็ขนมห่อหนึ่งเนาะ น่าสงสารหลายอยู่พี่น้องผู้เฒ่าที่อยู่ผู้เดียวเนาะ สำหรับเคสนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะถือว่าเอาบุญกับผู้เฒ่าเนาะ เราบ่มีลูกมีหลานเนาะพี่น้องอันนั้นก็เป็นน้องเราน้องก็คือบ่ยาวบอกเนาะว่า อ่าเมียตายปะ อันเลี้ยงลูกกำพร้าแม่เนาะ วันนี้บ่ยาวก็มากับบ่บุญเพิ่นนะพี่น้องก็คือให้บ่บุญอ่า สัมภาษณ์ต่ออยู่เนาะเพราะว่า ซอยเพิ่นพี่น้องเพิ่น บางเทื่อช่องบ่ยาวบ่ได้แล้วก็ช่องบ่บุญอาจสิได้เนาะก็ซอยกันหลายๆช่องเพื่อสิได้รับความช่วยเหลือต่อไปพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวบ่ยาวก็เลยเอาผ้ามาให้เพิ่นเนาะ เอาผ้าพอได้ห่ม เราก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เรือนเรือนนี่ก็หลายผ้าหลายปีบ่ฮู้ว่าสิ อ่าล้มลงตอนใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง น่าสงสารหลายอยู่ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยไลก์ช่วยแชร์ไปเพราะว่า ต้องการรับความช่วยเหลือ หรือว่าหลายอยู่เนาะพี่น้องสำหรับเคสของแม่ตู้เนาะแม่ตู้นวลพี่น้อง ถือว่าจนที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้เลยสำหรับเคสของแม่ตู้เนาะ อ่าคอกไก่ใหญ่กว่าน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อยบ่ยาวก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิต้องขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกูสู่ทุกคน